ค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูยอดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป.6 ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะมีงานให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกันเลยค่ะ คำศัพท์ที่นักเรียนจะต้อง รับรู้แล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำงานในคำแรกนี้ก็คือ rice ข้าว rice ข้าว cake ขนมเค้ก cake ขนมเค้ก potato chips potato chips มันฝรั่งทอด soft drink soft drink น้ำอัดลม sugar sugar น้ำตาลทราย apple juice apple juice น้ำแอปเปิ้ล soda soda น้ำโซดา cookies cookies ขนมคุกกี้ bread bread ขนมปัง milk milk นม butter butter เนย apple apple แอปเปิ้ล cheese cheese เนยแข็ง water water น้ำ ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในแบบฝึก Say Hello ค่ะ ในเล่มนี้นะคะที่อยู่กับนักเรียนแล้ว ให้นักเรียนนะคะหาคำศัพท์ และเขียนคำศัพท์ที่หาได้ลงในช่องว่างค่ะ นะคะนักเรียนก็เปิดไปดูที่หน้า 11 นะคะ ก็จะเจอหน้านี้ค่ะนักเรียน พอนักเรียนหา ได้สมมุตินักเรียนหาคำว่า cheese ได้ตามตัวอย่าง cheese แปลว่าอะไรคะเด็กๆ cheese ก็คือ เนยแข็งนั่นเองนะคะ เราก็จะเอามาเขียน ตรงนี้ค่ะ คุณครูใช้เมาส์เขียนนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง ชีสนะคะ เนยก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนลองหาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าตามภาพเลยก็จะได้ทั้งหมด 12 คำ หรือนักเรียนอาจจะหาได้มากกว่านะคะ ค่ะสำหรับงานนี้นะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มของตนเอง ก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่ได้สร้างอัลบั้มฝากสร้างด้วยนะคะ คุณครูจะได้เข้าไปเช็คงานแล้วก็งานก็จะไม่หายด้วยค่ะ ก็สำหรับใบงานนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย กู๊ดบายค่ะ